สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับจุกมาเที่ยวหาแม่ครับที่บางปะอิน แม่เขาอยากจะกินต้มยำไก่น้ำข้นนะครับ แม่เขา request มากเลยอยากจะได้ จัดไปครับวันนี้ซื้อพวกวัตถุดิบมาให้แม่แล้วเดี๋ยวเราลองดูครับแม่แม่จะทำอะไรให้ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ แต่รับรองว่าฝีมือแม่ผมอร่อยมากนะครับแล้วเจอกัน
เหวอ่ะกระป๋องยาวๆอ่ะเขาในในอะไรอะใช่ซื้อมาเยอะเลยแม่ก็ซื้อมาด้วย
เอามาทำอะไรนมสด
เออ ก็มาใส่นี่ไง
นะ
โอ้โหถ้าไม่ใส่ก็มันไม่ได้เป็นน้ำข้นหรอก
แม่อยากกินน้ำข้นเหรอ
อ้าวก็ทำเครื่องเป็นน้ำข้นหมดแล้วอ่ะขาดแต่นมสดเนี่ยน้ำพริกเผาลูกก็ซื้อมาให้แล้วอ่ะ
อืม
และตัวเองบอกว่าจะซื้อนมสดมาก็เลยไม่ซื้อนมสดมา นมสดมันง่ายๆอ่ะร้านค้าบอกว่านมสดอ่ะ
อืม
ก็ก็เอามาให้แล้ว
เหรอ
นมข้นคือมันจะข้นๆกระป๋องสั้นๆ
เออ อืม
ถ้านมสดกระป๋องจะยาวลูกแม่ค้าก็รู้อ่ะบอกนมสดกระป๋องหนึ่งอ่ะ
เหรอ บอกเขาได้ใช่ไหม
เออโอ้โหไม่รู้จักนมสดไม่รู้ว่าไงแล้วเออนี่ใส่เครื่องไปก่อนนี่เตาเปียกฟืนเปียกแล้วเนี่ยรู้เปล่า
อืม
ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอืมฟืนก็เปียกดับอยู่ด้วย
อันนี้ทำอาหารอะไรเนี่ยชิมไปบ่นไปวะเนี่ย
โอ้ย
ฮะแม่
เราก็ต้องเถียงตัวเองอีกตัวเองบอกใส่รากผักชีด้วยเหรอคุณทำกับข้าวไม่เป็นไม่รู้เลย
เออโอ้โหนี่ครับแม่สุภากำลังทำต้มยำน้ำข้นนะครับใส่ไก่แต่จะบ่นสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหแบตเตอรี่ได้ของแพงมากห้าร้อยใช้แป๊บเดียวหมดเออเรียกมาเดี๋ยวไฟที่แสบตาน่าดูเลยว่าเขาจะว่าเตาก็เปียกเตาแก๊สก็ไม่ดีไม่ดีตรงไหนแก๊สจะหมดไฟก็ไอลมก็พัดทำกับข้าวทุกเตาลมทุกวันเลยไม่ไหวเลย มันได้กำไรเยอะดูแม่ทำอ่ะสองหมื่นห้าเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
มือมีฝีมืออ่ะ คนกินติดใจไม่ได้ใส่ชูรสอะไรเลยอ่ะ
อืม
ใส่เครื่องอย่างนี้แหละ
อันนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ก็ใส่แบบ ก็ใส่รากผักชีเยอะๆใส่ข่าตะไคร้เยอะๆใส่หอมกระเทียมเยอะๆ
อืม อืม
ใส่พวกนี้แหละ ใส่น้ำปลาอย่างดีอุ้ยแม่หล่นเดี๋ยวหก
อืม
โอ้โห มึงนั่งยังไงโอ้ยนั่งไอ้นี่ทับมันแน่โอ้ยโอ้ยไม่เป็นงานเลยว่ะ ทับมันก็นั่งไม่ได้สิเออ
อืม
ทำนี่หน้าดำหน้าแดงแล้วไฟเข้าตาควันเข้าตา เออ
ไหนบอกสูตรใหม่ดิบุสูตรสูตร
ฮะ
สูตรอะไรบ้างเนี่ยที่ทำวันเนี้ย
ข่าเยอะๆอ่าตะไคร้เยอะๆหอมกระเทียมเยอะๆรากผักชีเยอะๆ
อืม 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 อืม
ต้นหอมผักชีใส่ด้วย
อืม
เนี่ยใบมะกรูดใส่ด้วย
อืม
หอมกระเทียมเยอะๆนั่นเนี่ย
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้มีน้อย แต่เดี๋ยวนี้ก็คงเข้มข้นก็ได้
อันนี้ทำสูตร
นี่มันมันมันขาดไอ้นมข้นกระป๋องหนึ่งนั่นเนี่ยแม่ไม่ได้ดูไก่ไงคิดว่าไก่นิดเดียว
ก็แม่บอกให้ซื้อมาโลหนึ่งไง
ก็ ก็ไม่ไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนี้ไง คิดว่าโลนิดเดียวนี่ซื้อไทยนี่โลนิดเดียวเองอ่ะ
เหรอ
เออแม่ไม่เข้าใจเลยว่ะ
อืม
เออซื้อโลนิดเดียวอ่ะ
อืมฮึ
ไม่ถือว่าซื้อโลโลจะไม่พอทำด้วยซ้ำนิดเดียวปู
แล้วน้ำพริกเผากับไอ้นมข้นเอ้ยนม
มีแล้วมีแล้ว
แม่จะใส่ตอนไหน
ก็เดี๋ยวให้มันเสร็จเรียบร้อยซะก่อนสิแล้วใส่ข้าวไปอีก
อ๋อเหรอ
พี่ดำซื้อมาตั้งขวดหกสิบบาทให้แม่
อืม
แม่ก็ไม่ชอบอ่ะกับไอ้นี่แคบหมูไง
อืม อืม
จิ้มแคบหมูไง
อืม
แล้วร้านนู้นชอบให้แม่ร้านริมน้ำอะนะเขาชอบแม่ชอบให้แม่ฟรีด้วยเลยให้นู่นให้นี่ฟรีด้วยแม่ก็เกรงใจซื้อแคบหมูสี่ถุงแถมให้ทั้งสองถุงอ่ะ
อืม เหรอ เหรอ
เออทานก๋วยเตี๋ยวไอ้อย่าไปเอาค่าก๋วยเตี๋ยวอีก
อืม
ไม่ต้อง
อืม
หนูคิดเอา
อืม
แล้วก็พอไปเอาค่าก๋วยเตี๋ยว
อืม
เขาก็ทำน้ำแข็งใสมาให้ถ้วยฟรีแหละ
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไม่คิดอ่ะก็เนี่ยเนี่ยริมน้ำตรงเนี้ย
เอ่อพายเรือไปเหรอ
เออ
อืม
ไม่รู้เขาถูกใจอะไรกับแม่
อืม
แม่ไม่มีเรือเขาจะไปขอเทศบาลให้
อืม
ทีนี้เทศบาลเขาบอกว่า ให้ปู่เล็กไปแล้ว
อ๋อ
เขา ครอบครัวเดียวกันเขาไม่ให้
อืม
เขามาเล่าให้ฟัง
อ๋อเหรออืม
ไปไม่ถูกด้วยไปร้านค้าน่ะ
อืม
แม่โมโหแม่ไม่อยากไปให้บังไว้แล้วคนเดียว
<chuckles>
เออแม่เดินกลับตาม
นอนเลยเหรอ
นอนนอนออกไปเลยอ่ะ
<chuckles>
ชีวิตแม่กูก็รู้อยู่แล้วแม่ใช้หลักการได้ทั้งหมดไม่ว่าจะทำอะไร
อืม อืมสุดยอดจริง
ทำกับข้าวไม่ต้องขอสูตรใครเลย
อืม
คิดเอาเองอะไรเองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว
อืม อืม
ก็ทำอร่อย
อืม อืม
คุยโน่นคุยนี่คุยนั่นชวนแม่เป็นเมียมัน
อืม
แม่บอกเป็นไม่ได้หรอกอายุฉันร้อยแล้ว
อืม
เขาว่าไงเป็นเมียไม่ได้เป็นพี่สาวจะจับมือปุ๊บมีอะไรให้มันหมดเลยปู
อืม
นี่เรื่องจับมือเนี่ยมือมือเนี่ยหมดเงินหมดทองเลยล่ะที่สามเสนแม่หมดเลยก็หลายบาท
อืม
นี่หมดเลยของมือ
ครัวแล้วแต่จุกอืม
ไม่ว่า
ดูครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ต้มยำน้ำข้นนะครับ ต้มยำไก่ข้นจริง
<laughs> ท่านผู้ชม
ๆ ครับผมนี่
ปูที่เขาอ่านข่าวนี่เขา
แน่นอนจริง
ปูที่เขาอ่านข่าวเขารู้ไหมว่า
สูตรแม่สุภา
ปูที่เขานั่งอ่านข่าวนี่เขาเขามองที่ทางหน้าทีวีเขาเห็นเราป่ะ
อืม อืมเห็น
เขารู้ป่ะว่าเราฟังอยู่
รู้
ไม่น่าเขาถึงไหว้เขามองแม่
เหรอ?
เออเขาว่าหวัดดีท่านผู้ชมเราก็ต้องไหว้ตอบแต่ก่อนแม่ไม่รู้ไง
เหรอ แม่ไหว้ตอบเหรอ?
เออแม่ก็ต้องไหว้ตอบอ่ะ
เออ ดี ๆ ๆ
เออเขาสาวไหว้ท่านผู้ชมอ่ะ
เออใช่ เราก็ต้องไหว้ตอบนะแม่เนาะ
ในก่อนแม่ไม่ไม่รู้ไงเขาคิดว่าเขาไม่เห็นเราไง
เออ เห็นทำไมไม่เห็นเรา
พอมานั่งคิดดูเอ๊ะก็มองที่ตาเราอยู่เรื่องเรื่องทุกอย่างที่แม่นั่งดูนะ
อืม
มองมาที่แม่ทุกคนเลยอ่ะคนอ่านข่าวอ่ะ
เออ ใช่ ๆ
แม่ว่าเอ๊ะเขาเห็นเราเปล่าวะ <laughs> ในใจอ่ะ
เออ
เอาแล้วเขาเห็นได้ไงอ่ะ เขาอยู่ในทีวีอ่ะเราไม่ได้อยู่ในทีวีอ่ะปู่ ไม่ไม่เข้าใจตอนเนี้ยนะ
เขาก็มีกล้องเขาก็มีกล้องสะท้อนกลับไป
เหรอ
อืม
โอ้โหเขามองแต่แม่นะแม่อายนะ
อืม อืม
ถ้าเขาไหว้เราเราไม่ไหว้นี่เขาคิดว่าเราป่าเถื่อนมากเลย
ใช่ๆ แม่พูดถูก
นะ
ใช่แล้วแม่
แต่ก่อนแม่ไม่รู้ไง
เหรอ อ๋อ
พอเขาพอพอเขาไหว้เราเราต้องไหว้เขาดิ
เออ ดีแล้วๆเออเราก็มีสัมมาคารวะนะแม่เนาะ
หวัดดีว่าท่านผู้ชมว่านะ โอ้โหถึงเราจะแก่เกิดยังไงก็ช่างมันเถอะ
เออ อืม ดีมากแม่
เราก็ไหว้ไปเขาไหว้ลูกหลานเขามีความรู้ดีเราก็ต้องไหว้
อืม
นางพยาบาลรุ่นอ้อรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ต้องไหว้
อืม
เพราะเขาเขาดีอ่ะเขาทำงานดีๆอ่ะ
ใช่ ใช่
โอ้ย เดี๋ยวไปใส่ไฟแล้วก็หวานน้ำดีก่อนคืนนี้มัน มันไม่ติดใจ ต้องรอติดเดียว แม่ติดทีวีเหลือง แต่ต้องบอกว่าแต่ก่อนมันเป็นอะไรแม่เราดูต้องก่อน ใจ
ต้มยำต้องเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวปรี๊ด เปรี้ยวปรี๊ดเลย ต้มยำ
นี่เอาใบนี้มาจากไหนปู ฮะ
อืม
นี่เอามาจากไหนคะแม่ทำกับข้าวเก่งไหม
เก่ง
ก็รู้ได้ไง
แล้วเขาไปชิมตลอดอะ
เออ ตอนทำร้านอาหารเขาก็เคยไปซื้อกันไม่ใช่ อาปู
อืม
ตุ๊กกันมาบ่อยทำร้านอาหาร
อืม
หาไม่ไม่กิโลวัน มันกินหมู สาธุสาธุ ไปแล้วแม่เดี๋ยวมาถวาย น้ำสุกถวาย เคี่ยวไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
เออเคี่ยวให้เดี๋ยวเคี่ยวเคี่ยวให้ มันจะเคี่ยวไงเนี่ย แม่ก็บวยว่าจะเคี่ยวยังไง สีสวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับผม